ผมอยากจะให้ดูเรื่องแรกกันหน่อย
ค่ะ
ข่าวแรกเนี่ยต้องร้องเป็นเพลงเลย
ว้า
บ้านของพี่ทำนาทำนาทำ
ปลูกข้าวทุกเมื่อ
ถูกต้องก็ต้องที่กาฬสินธุ์หนุ่มกาฬสินธุ์ต้องทำนา
ค่ะ
และก่อนจะทำนาต้องทำยังไง
ทำอะไรล่ะ
ทำบุญก่อนฮะ
อ๋อเหรอ
เอาเหรอ
<laughs> นี่เลยครับดูบรรยากาศของชาวบ้านบ้านหนองยาปล่องทั้ง4หมู่บ้านมีหมู่อะไรบ้างอะหมู่6หมู่7หมู่14และหมู่18ที่ตำบลยอดแกงอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์
อ๋อ ค่ะ จ้า
มารวมตัวกันนะเขาบอกว่ามีตั้ง375ครัวเรือนร่วมกันทำบุญเบิกบ้านด้วยการนิมนต์พระสงฆ์จำนวน8รูปนะครับคุณผู้ชมครับมาทำการสวดเจริญพุทธมนต์และทำพิธีเสกก้อนหินให้เสมือนเป็นสิ่งมงคลอันนั้นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ทำพิธีเสกก้อนหินให้ทำการเป็นเหมือนกับว่าสิ่งมงคลแล้วเนี่ยยังมีบริเวณที่เสาหลักเมืองกลางหมู่บ้านก็ทำพิธีกันด้วยนะครับชาวบ้านเนี่ยเขาจะนำหินมงคลกลับไปหว่านตามบริเวณบ้านเรือนสวนและไร่นาเพื่อให้มีความร่มเย็นเป็นสุขปลูกอะไรก็ดีปลูกอะไรก็ขึ้นยังไงล่ะครับอ่ะเขาบอกว่าพิธีทั้งหมดนะมีแบบยาวๆเลยสองสาว
ค่ะ
3 วัน 3 คืน
อืม
พอถึงช่วงเช้าของวันที่3ชาวบ้านจะตื่นเช้ากันอย่างพร้อมเพรียงเอกเอกเอก
อ๋อเสียงนกร้อง
ไก่สิ
อ้าว
นกที่ไหนมันร้องเอกเอกเอกน้องใบตองก็โถเอ้ยทั้งหมดทั้งมวลก็มารวมตัวกันนะครับทำบุญตักบาตรและจัดแต่งภัตตาหารถวายแด่พระสงฆ์บรรยากาศอบอุ่นนะแล้วดูสิครับสิ่งที่เขามาถวายแก่พระสงฆ์ดีๆทั้งนั้นเลยนอกจากนี้ชาวบ้านเขายังนำกระทงรูปทรงสามเหลี่ยมเขาเรียกว่าอะไรกระทงหน้าวัวนี่เป็น
อืม
อืม
สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่อาหารคาวหวานลงไปมีข้าวดำข้าวแดงมาวางเอาไว้ที่ตรงเสาหลักเมืองกลางหมู่บ้าน
ค่ะ
อ๋อ
นี่คือเสาหลักเมืองเขานะ
ค่ะ
โอ้
ยังใหญ่
อืม
ค่ะ
แล้วดูเป็นมงคลมากเลยอะทั้งหมดทั้งมวลประกอบพิธีเซ่นไหว้แล้วก็ทำการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านทำแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วถือว่าเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนู่น
อืม
ยาวนานนะเนี่ยแล้วก็จัดทำบุญในเดือน7หรือบุญสัมภะของทุกปีถ
ค่ะ
อ่ะ
้าผู้ชายก็สัมภะถ้าผู้หญิงอะ
ผู้หญิงซ้ำค่ะ
ซ้ำค่า
ก็ <laughs> ไม่เกี่ยวมันเป็นคำเรียกของเขา
ไม่เกี่ยวค่ะ
เออ
หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วนะครับชาวบ้านเขานำกระทงหน้าวัวไปวางตามทางสามแพร่งก็คงจะเคยได้ยินนี่สามแพร่งไหมดูสิ
อืม ค่ะ
ทางสามแพร่งเขาเชื่อว่าเป็นทางผีผ่านวิญญาณผ่านไงสิ่งชั่วร้ายจะได้ไม่เข้ามาในหมู่บ้านจะได้ออกไปออกไปแล้วเรื่องราวในหมู่บ้านก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆนั่นเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลทำเพื่อ
อ๋ อ
อืม
ให้ฟ้าฝนมาตกต้องตามฤดูกาลด้วยนะจ๊ะ
โอ้ดีดีดีซัมฮะก็คือชำระ
ก็เป็นแบบพิธีกรรมใช่ไหม ชำบุญชำบุญชำระ
ใช
ซัม่ฮะ
เอาไม่เกี่ยวผู้หญิงผู้ชายเห
ฮะ
ไม่
รอ
ไม่เกี่ยว
เกี่ยว ไม่ต้องชำฮะชำครับ
อันนึกว่าผู้ชายซ้ำคะผู้หญิงซ้ำค่า
ไม่เกี่ยวเลยมาจากชำระสิ่งที่ไม่ดีออกไป
อ๋อ
ทำบุญชำระแล้วเมื่อไหร่จะชำระคุณไป
อ่ะ อันนี้ไม่ได้